สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เก้าสี่หก Tourism นะคะ วันนี้เรามาพบกับผู้ร่วมก่อตั้งคนต่อไปของเรานะคะ ก็คือคุณ Roger ค่ะ เรามาฟังประวัติว่าคร่าวๆของคุณ Roger นะคะว่าทำอะไรกันมาบ้างค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็โอ้โหเรื่องราวก็ยาวนะฮะวันนี้สาม episode ก็ไม่หมดแต่ก็วันนี้ขอรวบรวมมาแค่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มต้นจากการศึกษาเลยแล้วกันผมก็เรียนอยู่ที่พระไทยคอนแวนต์แล้วก็ศิวิกร
อืม
อืม
แล้วจากนั้นก็ไปต่อที่ ลอนดอนเลยนะครับอ่าไปต่อที่ประเทศอังกฤษไปอยู่นั่นประมาณห้าปี
ค่ะ
จริงๆเรียนเป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์แต่กลับ
เห็นว่าตอนอยู่อังกฤษอยู่กับต๋องสิทธิ์ชัยเลย
อาตองสิฉอยอันนั้น
อ่าเดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังนิดนึง
อ่าซึ่งเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องเนี้ยพอกลับมาจากอังกฤษปุ๊บด้วยความที่เรามีภาษาอังกฤษร้อนวิชาเราต้องหางานที่ทำเกี่ยวกับต้องใช้ภาษาอังกฤษก็เลยมาเริ่มงานที่โรงแรมดุสิตธานีก็มาทำเป็น
อืม อ๋อ
International Sales Manager ซึ่งดูแลอ่าเจ็ดโรงแรมของในเครือของดุสิตอยู่ที่นั่นประมาณสามปีครึ่งแล้วก็ได้โอกาสไปเปิดโรงแรมโซฟิเทลแรกซึ่งเป็น flagship แรกของโซฟิเทลของในเครือแอคคอร์นะฮะไปเปิดที่นั่นอยู่สองปีเป็นทีม
อืม
Opening เลยแต่ปรากฏว่ามันไม่เคยเปิดเพราะว่า
มิเลเนียมติดน้ำใช่ไหม
ตอนนี้เป็นใช่ค่ะ
ปัจจุบันคือ Millennium Hilton
ใช่
เพราะว่าอันนั้นสุดท้ายก็มีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เลยต้องออกมาสองปีแต่ด้วยความที่เรซูเม่ตัวเองเนี่ยเปิดดุสิตของสันติบุรีสมุยมาเปิดโซฟิเทลยื่นใบสมัครไปที่
ครับ
เจ ดับเบิลยู Marriott
อืม
ซึ่งเป็น first เจ ดับเบิลยู Marriott แรกของของกรุงเทพ
ประเทศไทย
ของประเทศไทยก็เขาเห็นเรซูเม่เอ้ยเปิดมาสองโรงแรมเขาเห็นปุ๊บรับเลย
ค่ะ
อืม
รับเสร็จปั๊บก็เข้าไปทำ Opening Team เปิดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก Under Construction เลยนะฮะปรากฏว่าอยู่นั่นมาสามปีครึ่ง
เราเรารู้จักกันมาตั้งแต่ปีเก้าหกใช่ไหม
เปิดสำเร็จ นั่นเลยครับเปิดมาสำเร็จเรียบร้อยปีที่เปิดคือหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ก็เดี๋ยวจะให้คุณ Roger กลับมาเล่าเรื่อง เจ ดับเบิลยู Marriott อีกทีหนึ่งอ่าจาก
โอ้โหสนุกมาก
เจ ดับเบิลยู Marriott แล้วไปไหนต่อครับ
ชีวิตพลิกนิดหนึ่งจาก เจ ดับเบิลยู Marriott ต้องไปเปิด เจ ดับเบิลยู Marriott ที่ภูเก็ตแต่ไม่ไปกลับมาเป็น
อ่าฮะ
touroperator
โอเค
หนึ่งในเจ้ายักษ์ใหญ่หนึ่งใน
อ่า
top ดีเอ็ม
ตอนนั้นคือ
ซี
ดี แทม Travel แตก
แต่ก็
ออกมาก็จะเป็น Asian Trail เป็นอะไรที่
นั่นแหละครับ
คลาสสิกออกมา
ก็ผมก็เป็น Opening อีก
ก็ไปอยู่ในหนึ่ง ในบริษัทที่เป็น
หนึ่ง
top ไฟว์เอาง่ายๆ Opening Team เหมือนกัน
ถูกต้องครับผมจากนั้นก็เรื่อย มา ถูกต้องครับจากนั้นเรื่อยมาเป็น
อ่า
ดี เอ็ม ซี ต่อมามาเปิดเป็นร้านอาหารของตัวเอง
ครับ
ร่วมสิบปีแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งเป็น
อ่า
ดี เอ็ม ซี อีกที่หนึ่ง
อ่า
จนกระทั่งปัจจุบันนั้นปัจจุบันนี้กลับมาเป็นโรงแรมแล้วก็กลับไปกลับมาจนกระทั่งมาอยู่ในหนึ่งในทีมงานนี้แหละ
โอเค
ก็สนุกมากครับก็เรื่องราวที่ต้องติดตามอีกเพียบเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจาะชีวิตทีละช่วงทีละช่วงให้ฟังนะครับ
ครับผม
ประสบการณ์เยอะเหลือเกินนะครับ
สิบอี พี จะจบไหมเนี่ยคนเนี้ย
อ่า
ไม่พอผมว่า
ก็ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าฟังนะเพราะว่าโอ้โห
ค่ะ
มันเยอะแยะเลยเหมือนบุก
มันขึ้นรถไฟเหาะ
ใช
ป่าขึ้นเขาเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณ
่
Roger แล้วก็
ครับผม
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด
ไลค์
กดไลค์กดแชร์
แชร์ กด Subscribe
แชร์ไลค์
กดกระดิ่งด้วยค่ะ
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ